สวัสดีค่ะ หมอดูวิกกี้นะคะ หมอดูวิกกี้นะคะ ลงณหน้าทองนะคะ เสริมเสน่ห์นะคะ ทั้งเรื่องของการงาน แล้วก็ปกตินะคะ ก็อยู่ที่สำนัก สำนักอยู่ที่ถนนนวมินทร์นะคะ กรุงเทพมหานคร ก็จะมีหลายๆท่านนะคะ ที่จะมาที่นี่นะคะ โอเค มาพูดถึงวิธีใช้กันก่อนเลยนะคะ วิธีใช้อันตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันผัวหลงนะคะ น้ำมันผัวหลงเนี่ยนะคะ เป็น เสมือนครีมนวด ทำให้ผู้ชายนะคะ สามีของเราเท่านั้นนะคะ ไม่ใช้กับคนทั่วๆไป สเปะสปะใช้หลายๆคนไม่ได้นะคะ ต้องใช้กับผู้ชายคนเดียว ไปแตะตัวเขาทำให้เขาเนี่ยเชื่องแล้วก็เชื่อเรานะคะ น้ำมันผัวหลงคาถาของน้ำมันผัวหลงก็คือ ณบ่นหาโมเห็นหน้าก็อ่อนใจพุทธอยู่ไม่ได้ทาร้องไห้ยะมหากูนะคะ ส่วนต่อมาเลยตัวหลักของเราก็คือน้ำมันโยนีค่ะ น้ำมันโยนีวิธีการใช้นะคะ คือทาตัวเองค่ะ ทาแต้มหลังหูสองครั้งก่อน ครั้งแรกที่รับมาจะรู้สึกเลยว่าฟีลลิ่งมันร้อนนะคะ แล้วก็ทาหน้าอกนะคะ แล้วก็ทาบนจุดนี้นะคะ สำหรับของผู้ชายนะคะ ต้องบอกว่าคือน้ำมันยอดชาย ซึ่งมีขายเฉพาะต้องแจ้งเพศนะคะ คาถาน้ำมันผัว เอ่อ น้ำมันโยนีคือ ณโยนี หีเมขลา ณหีชนา หนังสังคตีนะคะ ก็น้ำมันโยนีใช้ทุกวันค่ะ ผู้ชายอยู่ไกลแค่ไหนให้ใช้ทุกวันนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการใช้กับผัว เราใช้ต้องการมีเสน่ห์กับคนทั่วไปในโลกนี้ ใช้หลังหูค่ะ แต้มหน้านมแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เราจะมีคาถาคาถาหนึ่งคาถาเชิงลึก ใช้สำหรับคนที่ใช้กับสามีเท่านั้นแต่งงานแล้วเท่านั้น ขณะมีเพศสัมพันธ์ ซึ่ง คาถานี้นะคะ คุณจะต้องทำบุญไปที่วัดพระบาทน้ำพุ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยที่หาเลขบัญชีเอาเองนะคะ วิกกี้จะไม่ได้ช่วย ต่อมาเลยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของสำหรับผู้หญิงกลางคืนนะคะ ก็ให้คิดซะว่าอย่าใช้เอาสามีใครนะคะ น้ำมันโยนีใช้ได้ แต่ให้ใช้เพื่อหาเงินเท่านั้น ถ้าใช้เพื่อเอาสามีใครนะคะ อวัยวะเพศจะมีกลิ่นทันทีนะคะ ก็ไม่ต้องดึงดูดเขา เอาเขามาเอาเงินเท่านั้นนะคะ อย่าถามพี่วิกกี้ว่า แต่ว่าเขามาจ่ายตังค์ให้เราตลอดชีวิตได้ไหมคะ อยากได้อย่างนั้น คือไม่ต้องไม่ต้องเลี่ยงบาลีนะคะ คือให้เขามาหาเรา ให้เขาเอาเงินมาให้ เราไม่จำกัดว่าต้องเอาคนนี้คนนี้คนนี้ขอให้มีแขกเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ได้นะคะ ต่อมานะคะ ลงหน้าทองที่นี่นะคะ ถ้าลงเพื่อการเงินนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ถ้าลงเพื่อเสน่ห์ผู้ชายรอบข้างทั่วไป หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าลงสักโยนีเพื่อสามีหลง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  สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็จะมีใบพยากาหลง หีบคาบทรัพย์ เทียนเรียกทรัพย์ เทียนทวงหนี้ เทียนเรียกรักนะคะ ใบพยากาหลงเรียกรักก็มีนะคะ ติดต่อมาตามวิกกี้ได้ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วิกกี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีการ test น้ำมันโยนีนะคะ น้ำมันโยนีเหมือนแชมพูค่ะ น้ำมันถั่วผัวหลงเหมือนครีมนวดนะคะ ต้องใช้น้ำมันโยนีก่อนเท่านั้นคือผัวหลงไม่ใช้ไม่เป็นไรนะคะ วิธีการใช้ครั้งแรกที่เจอก็คือแตะหลังหูนะคะสะกิดอย่างนี้นะคะ จะรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกได้ว่าน้ำมันโยนีมีของหรือเปล่านะคะ แต่โดยสรรพคุณแล้วไม่มีในเรื่องของเอ่อเรื่องของร้อนนะคะ ไม่มีเป็นน้ำมันเพียวๆ ไม่มีทำให้ผิวเกิดความร้อนและไม่มีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นวิธีการใช้จะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งใน YouTube สำหรับคนที่สั่งซื้อเท่านั้นวิกกี้ก็จะให้ไปนะคะ ส่วนวิธีการใช้แป้งพับมนตรานะคะ ก็จะมีก็คือว่าทองที่อยู่ในแผ่นนะคะ ให้เปิดเบาๆแล้วเอาทองไปขยี้หน้าแป้งนะคะ และสวดคาถาตามที่วิกกี้ให้ไปหลังกล่องแค่นั้นนะคะ แล้วก็ใช้แล้วก็ดีมากคือยอดขายไม่เคยตกเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ โอเค วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สำหรับคาถาแป้งพับมนตรานะคะ และคาถาน้ำมันโยนีอีกต่อหนึ่งสำหรับใครจะใช้นะคะ แป้งพับมนตราให้สวดว่าปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยโมพรหมานมุตโม ปิโยนาคะสุบรรณานัง ปิยินทิยังนะมามิหัง นะมามีมานะชาลิติค่ะ และคาถาอีกคาถาหนึ่งนะคะ ที่สามารถสวดทั้งน้ำมันโยนีและแป้งพับมนตราได้นะคะ เป็นคาถาเชิงลึกนะคะ ใครฟังมาถึงตอนนี้ก็จะได้คือคำว่าอุประสัมปะกะยะวะค่ะ